ญนะครับ
สั่งงามซาและน่ากลัวมันตัวใหญ่
จะดูจะดูก็จะดูเอาจะจ่ายตังค์ก็จะจ่ายเอายังไงแน่เอา
ใครจะจริงใจมาหาเขาตอบกับได้
ให้ไปพันหนึ่งแหละไม่ต้องทอนหรอก
ครั้งหนุ่มเวียงสร้างมันซ้ำใจ บ่มีคนมาฮักสร้างกันยังได้
เยอะ ออกแล้ว และแล้วอีเขียวกูก็อยู่คันสุดท้ายเหมือนเดิม โซนน้ำหน้า อยากจะโลนะลูกโอเพ่นะ แหมอยากจะโลนะลูกโอเพ่ เป็นไงล่ะอยู่สุดท้ายเลย แหมว่าให้โลลูกสุริสุริไม่ยอโลไปโลลูกโอเพ่ด้วย เอาจะไปทางไหนแก สามารถกุมารสิงห์ยังนำมาเดินเป็นอันดับที่หนึ่งครับ และตามมาด้วยตองสองครับ ปราโมทธนพุทธิพงศ์จากจิมมี่ศรีอุบล คันหน้าครับจากประเทืองมอเตอร์ครับ เบอร์สิบสี่ตามกันมาติดๆเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นสิริบุญเอกจากทองกันจ้างบ้านไผ่น้อยเซอร์วิสอำนาจเจริญ ธงเหลืองดูด้วยนะครับ สามารถทุมาสิงห์หรือไอ้มืดมหาภัยจากอำนาจเจริญครับจากทีมงานประเทืองมอเตอร์ครับอันดับที่หนึ่งครับ ช่างเครื่องเดินครึ่งช่างเอครับ ตองสองครับปราโมทธนพุทธิพงศ์จากจิมมี่ศรีอุบล อีเขียวหางไหมลองอันดับสุดท้าย เออโดดก็โดดให้มันสุดไปเลย ยี่สิบสองเก่งเขมราช ขวาขวาขวา เบ็ดเบ็ดเบ็ดโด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 ดแรงโดดโดดโดดเออเฮ้อมันโดดแล้วเนี่ย แปลกๆวันนี้ใส่ชุดดำกันเยอะเนาะ ไปงานสีดำกันมาเหรออ๋อ ไปงานสีดำแต่ยิ้มแก้มปริเลยเนาะ ดีใจที่ได้ประกันหรือเปล่า อ๋อไปเผามา ถ้าไม่มีใครคิดอะไรก็ไม่รู้
ทะเล ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะเจ้า ทะเล มีกุ้งหอย
อีเขียวกำลังจะโดนข้างหลังแซงแล้วแกจะเล่นสามเม็ดบาทแล้วบวยบวยบวย ไอ้หกศูนย์แสงสิบเจ็ดแล้วให้มันอยู่บวย ไปเที่ยวหมอนวดกันไหม น้าแกชอบใจเดียวก็กูเลย สามารถทุมาสิงห์ยังนำเหมือนเดิมครับ
คอยยังเตือนว่าทะเลทวิ
เรียบร้อย
ใต้ทะเลต้อง
อีหกศูนย์เรียกเพื่อนแล้ว เพื่อนไม่ยอมลงไปแล้วแกรับผิดชอบของแกเองเออแกผิดเองพังเองเข็นเอง
คงเป็นทะเล
ไม่ต้องยกมือไม่มีใครไปช่วยแกดอก
และรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าทำ
อีเขียวโดนแซงแล้วแอบหน่อยเร็ว
ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเล
ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดูอีเขียวขี้แพ้ เขียวขี้แพ้ อายก็ไม่ได้ ขี่ตั้งแต่เช้าไม่ได้รางวัลเลยสักรางวัลหนึ่ง